ออกรางวัลที่5ครั้งที่10 045 442 045 442ออกรางวัลที่5ครั้งที่11 645 915 645 915ออกรางวัลที่5ครั้งที่12 307 771 307 771ออกรางวัลที่5ครั้งที่13 757 923 757 923ออกรางวัลที่5ครั้งที่14 811 666 811 666ออกรางวัลที่5ครั้งที่15 231 943 231 943ออกรางวัลที่5ครั้งที่16 777 455 777 455ออกรางวัลที่5ครั้งที่17 178 823 178 823ออกรางวัลที่5ครั้งที่18 644 985 644 985ออกรางวัลที่5ครั้งที่19 313 314 313 314ออกรางวัลที่5ครั้งที่20 817 669 817 669ออกรางวัลที่5ครั้งที่21 971 506 971 506ออกรางวัลที่5ครั้งที่22 057 981 057 981ออกรางวัลที่5ครั้งที่23 967 097 967 097 ออกรางวัลที่5ครั้งที่24 524 950 524 950ออกรางวัลที่5ครั้งที่25 816 269 816 269ออกรางวัลที่5ครั้งที่26 420 009 420 009ออกรางวัลที่5ครั้งที่27 373 876 373 876ออกรางวัลที่5ครั้งที่28 401 716 401 716ออกรางวัลที่5ครั้งที่29 114 790 114 790ออกรางวัลที่5ครั้งที่30 322 047 322 047ออกรางวัลที่5ครั้งที่31 262 303 262 303ออกรางวัลที่5ครั้งที่32 307 696 307 696ออกรางวัลที่5ครั้งที่33 274 813 274 813ออกรางวัลที่5ครั้งที่34 706 900 706 900ออกรางวัลที่5ครั้งที่35 668 675 668 675ออกรางวัลที่5ครั้งที่36 498 796 498 796ออกรางวัลที่5ครั้งที่37 532 509 532 509 ออกรางวัลที่5ครั้งที่38 267 529 267 529ออกรางวัลที่5ครั้งที่39 470 548 470 548ออกรางวัลที่5ครั้งที่40 889 481 889 481ออกรางวัลที่5ครั้งที่41 024 950 024 950ออกรางวัลที่5ครั้งที่42 270 377 270 377ออกรางวัลที่5ครั้งที่43 450 295 450 295ออกรางวัลที่5ครั้งที่44 097 117 097 117ออกรางวัลที่5ครั้งที่45 572 547 572 547ออกรางวัลที่5ครั้งที่46 243 724 243 724ออกรางวัลที่5ครั้งที่47 904 626 904 626ออกรางวัลที่5ครั้งที่48 236 745 236 745ออกรางวัลที่5ครั้งที่49 748 629 748 629ออกรางวัลที่5ครั้งที่50 132 789 132 789จะเปลี่ยนพนักงานหมุนชุดใหม่ค่ะ
ผู้หมุนชุดนี้เป็นข้าราชการจากสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ ออกรางวัลที่5ครั้งที่51 251970 251970ออกรางวัลที่5ครั้งที่52 338269 338269ออกรางวัลที่5ครั้งที่53 220155 220155ออกรางวัลที่5ครั้งที่54 845157 845157ออกรางวัลที่5ครั้งที่55 908140 908140ออกรางวัลที่5ครั้งที่56 794646 794646ออกรางวัลที่5ครั้งที่57 556039 556039ออกรางวัลที่5ครั้งที่58 281162 281162ออกรางวัลที่5ครั้งที่59 521370 521370ออกรางวัลที่5ครั้งที่60 993184 993184ออกรางวัลที่5ครั้งที่61 098803 098803ออกรางวัลที่5ครั้งที่62 998229 998229 ออกรางวัลที่5ครั้งที่63 366 485 366 485ออกรางวัลที่5ครั้งที่64 949 488 949 488ออกรางวัลที่5ครั้งที่65 494 665 494 665ออกรางวัลที่5ครั้งที่66 296 868 296 868ออกรางวัลที่5ครั้งที่67 730 325 730 325ออกรางวัลที่5ครั้งที่68 648 233 648 233ออกรางวัลที่5ครั้งที่69 169 838 169 838ออกรางวัลที่5ครั้งที่70 961 360 961 360ออกรางวัลที่5ครั้งที่71 343 811 343 811ออกรางวัลที่5ครั้งที่72 566 721 566 721ออกรางวัลที่5ครั้งที่73 294 072 294 072ออกรางวัลที่5ครั้งที่74 132 294 132 294ออกรางวัลที่5ครั้งที่75 339 454 339 454ออกรางวัลที่5ครั้งที่76 983 827 983 827ออกรางวัลที่5ครั้งที่77 458 052 458 052ออกรางวัลที่5ครั้งที่78 834 010 834 010 ออกรางวัลที่5ครั้งที่79 188976 188976ออกรางวัลที่5ครั้งที่80 243 510 243 510ออกรางวัลที่5ครั้งที่81 333 912 333 912ออกรางวัลที่5ครั้งที่82 131 742 131 742ออกรางวัลที่5ครั้งที่83 765 262 765 262ออกรางวัลที่5ครั้งที่84 599 484 599 484ออกรางวัลที่5ครั้งที่85 686 042 686 042ออกรางวัลที่5ครั้งที่86 321 781 321 781